แวะรับผู้โดยสารที่สาขาโป่งงาม อำเภอแม่สาย จุดรับผู้โดยสารสมบัติทัวร์ แม่จันกรุงเทพ จุดบริการแม่จัน รับผู้โดยสารเรียบร้อยแล้ว ออกเดินทางนะครับ 18:49 ถึงศูนย์สมบัติทัวร์ตะเคียนคู่ ด้านในเป็นห้องรับรองผู้โดยสาร บริการสมบัติทัวร์เที่ยวนี้ แจกน้ำดื่ม1ขวด น้ำผลไม้รวม1กล่อง ขนมถั่วลันเตาจีนนัท ขนมปังเบเกอรี่ พีพีเบเกอรี่ และผ้าเย็น1ผืน ได้รับผู้โดยสารณศูนย์สมบัติทัวร์พานทอง รับผู้โดยสารเรียบร้อยแล้ว เที่ยงคืน 11 นาที รถกำลังจะถึงทัวร์แม่สุรี จังหวัดพิษณุโลก
ขออภัยกับผู้โดยสารทุกท่านค่ะ บริการเวียงพิงค์บัสจะได้นำพาทุกท่านเดินทางมาถึงจุดพักรับประทานอาหาร ที่ร้านแม่สุรีจังหวัดพิษณุโลก รถเที่ยวนี้จะจอดพักรับประทานอาหารเป็นเวลา 20 นาที เพื่อให้ท่านผ่อนคลายอิริยาบถพร้อมสับเปลี่ยนพนักงานขับรถค่ะ ท่านสามารถนำตั๋วโดยสารของท่านแลกอาหารหรือเครื่องดื่มได้ตามอัธยาศัย หากท่านเสร็จธุระแล้วกรุณากลับประจำที่นั่ง หมายเลขข้างรถ 957-3 ม1ก 957-3 ม1ก เพื่อสะดวกแก่ท่านและก็ผู้โดยสารด้านหลังของท่าน รบกวนผู้โดยสารปรับพนักพิงเบาะของท่านอยู่ในระดับตรงกับพื้นทาง
ตอนนี้รถกำลังเข้าสู่ทัวร์แม่สุรีพิษณุโลก ห้องอาหาร VIP มีข้าวราดแกงแล้วก็ก๋วยเตี๋ยวอยู่มุมนี้ ต่อด้วยข้าวแกงหนึ่งจาน ต่อด้วยขนมหวานอีกหนึ่งถ้วย ขณะนี้หมดเวลาจอดพักที่ทัวร์แม่สุรีพิษณุโลกแล้วเดินทางเข้ากรุงเทพกันต่อ
นำพาทุกท่านเดินทางมาถึงจังหวัดกรุงเทพมหานครโดยสวัสดิภาพแล้วค่ะ อีกสักครู่รถจะจอดบริการที่สถานีขนส่งหมอชิต2เป็นลำดับแรก ลำดับสุดท้ายรถจะจอดที่อู่สุคนธสวัสดิ์ค่ะ รบกวนผู้โดยสารทุกท่านตรวจดูทรัพย์สินของมีค่าของท่านก่อนลงจากรถค่ะ เพื่อสะดวกแก่ท่านและก็ผู้โดยสารด้านหลังของท่านรบกวนผู้โดยสารปรับพนักพิงเบาะของท่านอยู่ในระดับตรงขอบคุณค่ะ
6:04 ถึงหน้าขนส่งหมอชิต อันนี้เรากำลังเข้าสู่ขนส่งหมอชิต2ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปมาโดยตลอด หากมีข้อมูลอะไรผิดพลาดขออภัยที่ด้วย หากชื่นชอบในการนำเสนอคลิปฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ ฝากสมัครสมาชิกช่องด้วย และฝากอุดหนุนสินค้าของช่องด้วย สำหรับเช้านี้อรุณสวัสดิ์สวัสดี เนี่ยผู้โดยสารที่มีพลังงานน้อยอย่าลืมนำแถบติดต่อรับสัมภาระ หากชื่นชอบในการนำเสนอคลิปฝากกดติดตามกดไลค์กดสมัครสมาชิกรายเดือนด้วยครับและฝากอุดหนุนสินค้า ดอกไม้ติดเสื้อติดตรงหน้าอก เป็นดอกไม้ทำมาจากเกล็ดปลา ดอกละ69 บาท2ดอกส่งฟรี หากท่านใดสนใจสามารถ inbox มาได้ที่ LINE 0811205066 ดอกไม้เกล็ดปลาเป็นสินค้าชุมชน ทำมาจากเกล็ดปลาสำหรับติดเสื้อ บริเวณหน้าอก เพื่อความสวยงาม